ฉันฝากสริยาก็ด้วยนะ ทองก็มีหน้าที่ดูแลใกล้ชิดแล้วเราจะค่อยม่อมแม่สบายประเทศ ม่อมแม่จะได้ไปบำเพ็ญศีลภาวนาธรรมก็ขอให้ธรรมะได้คุ้มครองพระแม่เจ้าเถิด ข้าพระพุทธเจ้านายทองพร้อมแล้วที่จะสละชีวิตนี้เพื่อการปกป้องดูแลหากเกิดอะไรขึ้นมาพระเจ้าแต่คงไม่เกิดแต่ถ้ามันเกิดจริงๆกันแน่นอน คงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกพระเจ้าแต่กล่าวกับม่อมก็กราบทูลให้พระแม่เจ้าสบายพระทัยคือคนเรามันไม่แน่นอนมันไม่แน่นอนไงมึงเลยในโลกนี้ความแน่นอนคือความที่ไม่แน่นอนเพื่อสิ่งแน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนเออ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  เข้าใจไหม สิ่งแน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุดสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็น้ำยางที่ใส่น้ำข้าแล้วนอนที่สุด โตกองมันนั้นยางใส่น้ำข้าแล้วนอนแม่ นี่พูดจ้ากูไม่เข้าสาระเลยไม่เข้าสาระเลย นี่กล่าวกับม่อมนี่ชีวิตนี่นี่ถือว่าเป็นการอุทิศให้กับพระแม่เจ้าทราบนี้ขอบใจมากนะทองนะ มึงกินอะไรกับคนเราเนี่ยเราต้องเคารพคนที่เขามีความเมตตาต่อเราจริงความรักในโลกนี้มันแน่นอนที่ไหนกล่าวกับม่อมเคยรักเคยแต่งงานกับเมีย แล้วเมียกูมึงเลยเคยเขียนบอกคำว่ารัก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 แต่แต่กูบอกรักมันถ้าถูกสักราวห้ารถเซลเลอร์ได้ บอกเคยบอกแฟนบอกเมียกูสมัยที่เป็นเจ้าอยู่นั้นจีบแต่แต่จีบเจ้าพอตัดกางเกงกับตัดเสื้อออกประมาณเกือบห้าหมื่นกู จีบ เขียนจดหมายคำว่ารัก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 ลงไปไม่รู้รักเท่าไร มึงคิดเลยหนสุดท้ายก่อนที่ได้แต่งงานคำว่ารักคำเดียวกูเสียพันเจ็ด เขียนรักคำเดียวรักคำเดียว เขียนน้อยเสียพันเจ็ดเขียนได้ยางพันแต่ตอนยางเลย มันตัดยางอยู่ตรงนู้นกูตัดยางตรงนี้ซึ่งมันเดินต่างช่วงทุกวันเขียนว่ารอหันอากาศก็รัก คำเดียวตอนเจ้าชวนมากองทุนก็ตีราคาพันเจ็ดเลย แล้วกูดลงไปพลื้อรักมาเกือบลมเลยนี่ยางกับกูกุน ทีเล่ นี่ความรักเสร็จแล้วได้แต่งงานกันสมปรารถนา วันแต่งงานก่อนที่จะเรียงซาเรียงมอนมีการทำสัญญากันแล้วว่าอะไร ที่ไม่ชอบใจในตัวพี่ทองน้องพูดเลย พูดกับแฟนพูดกับแฟนถึงขนาดนั้นแล้วในทองพระเจ้าก็ มันก็บอกเม็ดว่าปีทองกาเมื่อแต่งงานกันแล้วสิ่งที่น้องข้อรองสิ่งสำคัญที่สุดปีทองจะทำอะไรก็แล้วแต่และแต่ข้อรองอย่างเดียวน้องเออไม่ชอบใช่อย่าตดในผ้าผุยไม่มันว่า ท่านเพื่อตดในผ้าผุยเออเวลานอนก็เจอผ้าผุยไม่นอนอมกันเลย ถึงมันว่าอย่าตดตกกันนั้นเลย อันคือข้อตกลงข้อตกลง อยู่กันไปอยู่กันมาแกเดือนกว่าป่ะกูเป็นโรคเดียวมันนี่แหละ เป็นอะไรรัดดวงโบง และความรักนี้มีความหมายได้พระแม่เจ้าเสด็จเลียบใจกว้างพระมหานครเจอกราวกระหม่อมที่ป่วยรายผู้อุปการะพระแม่เจ้านำมารักษาจนกระทั่งว่ากราวกระหม่อมนี่เป็นปกติชีวิตนี้จะขอกราบทูลถวายต่อพระแม่เจ้ามานี่ ทองมนุษย์เราต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ของมันแล้วก็แล้วกันไปเถอะพระเจ้าก็กระหม่อมจะก็มอบชีวิตนี้ก็พระแม่เจ้าสบายพระทัยอยู่ แก้วก็เหมือนกันเลยนะ ดูแลสาริยาเขาด้วย ก็ให้ม่อมแม่เสด็จไปเถิด กล่าวกับม่อมมันตื้อว่าอย่างไรเชี่ยครับคล้ายๆกันทองนั่นแหละ แต่ว่าคนเรานี่ต้องเออ แม่เลี้ยงนั้นไม่ใช่ว่าชั่วทุกคนใช่จ้ะที่ดีก็มีนะพี่แก้วนะเยอะแยะแม่เลี้ยงบางคนรักลูกเลี้ยงว่าลูกเองรักลูกเลี้ยงกว่าชีวิตอุทิศชีวิตให้กับลูกเลี้ยงก็มีอ๋อ ไม่เคยปรากฏ โอ้ยเคยปรากฏมันทำยากปรากฏมันโลละหกสิบแล้วเอาไปทำเคยได้ยังไงเล่า เคยนะก็ใจเคยกุ้ง ไม่ร้อยอยู่เห็นบางช่องว่าว่าไม่เคยปรากฏอ่ะ มึงอย่าไปแซงกับมันได้ มึงกินอะไรที่ว่ามึงมึงมึงเคยมีที่ไหนมีเลยจ้ะนายแก้วพูดนะมีไปจ้ะไม่แม่เลี้ยงในที่ว่าจะรักลูกเลี้ยงเต้ากับชีวิตมึงจีไหนกูเลยทักคนแม่เลี้ยงไหน อ๋อต้องมึงเห็นไหมแม่เลี้ยงที่รักลูกเลี้ยงที่สุดในชีวิตเช่นนางสุวรรณมาลี ทางสุวรรณมาลีน้อย ในเรื่องพระไพ่มานี่นั่นแหละรักสิ้นสมุทรมึงเห็นไหมต่างทางที่ไม่ได้ครับพระไพ่ที่แม่โอ้ยสิ้นสมุทรนอนสิ้นสมุทรนอนตักก็ไม่ว่าอ่า นางสุวรรณมาลีไปน้อยสิ้นสมุทรไปนั่นวันนั้นปอบกูได้ลาดผาแปร ก็นางสุวรรณมาลีใกล้ว่าบอลอยู่สิ้นสมุทรใกล้ยอดอย่าหลวงอ่ะ ปลาไพ่แหลมน้อยเดี๋ยวปลา อันนี้ก็เรียกว่ารักลูกเลี้ยง เงินไม้ตอนอุตเรนมานั้นโอ้ยอุตเรนมันสู้อุดเหนียวหลามไม่ได้หรอก อุดเหนียวหลามบอกเอาออกเลยปอกเลยนี่คือนี้เหนียวมันติดอยู่ในเชียเหนียวหลาม ในเหนียวหลามด้วย สามบอกยี่สิบแล้ว ได้เหลืองแล้ว แต่แม่เลี้ยงส่วนใหญ่นั้นก็ ไม่ค่อยจริงใจนะพี่แก้วนะ ไอ้นั่นแน่นอนแล้วป่ะจ๊ะ นี่บรรดาแม่เลี้ยงต้องแม่เลี้ยงนี่ไอ้แม่เลี้ยงคนอื่นเราไม่พูด แต่แม่เลี้ยงที่วางแป้นก้าลูกเลี้ยงกันทุกชุดคือแม่เลี้ยงกู เอ้ยวางแป้นก้ากูวันหนึ่งเย่ที่บน ไอ้เรามันเด็กตั้งทุกตายกูรู้แน่จัดแม่เลี้ยงต้องการก้ากู รู้ยังไงล่ะจ๊ะพี่แก้ว คือวันนี้ว่าอย่างไรมึงเคยได้กินไม้ต้องนุ่มโกใช้ลูกตัด เฮ้ยวะนุ่มโก้นี่นุ่มโก้นี่ตำใจใจลูกตัดแม่เลี้ยงกู ก้าวไอ้กูกินเลยจุดลูกตัดได้ระเบิดให้ลุ่มโก้ไอ้กูตายเนี่ยโอ้ หน่วยเจ้าขอมือ งำโลกงำว่าแม่ปอนเองเราแดกยากใช้ลูกตัดไว้ในซ้ำหน่วยนวลลูกตัดหลอมาข้างนอกกว่านุ่มโก้ร้อยหอกนวดที พอหาปากวำใจกับไปในปากกันนี่เกี่ยวก็ไม่ได้กายก็ไม่ออกก็หากวางนุ่มโกลูกย่อยเดี๋ยวรู้ว่าแม่จุดนวดนุ่มโกเดี๋ยวก่อนปัง ถือว่าจุดเริ่มต้องระเบิดในนู่นเหลือนุ่มโกนั่นแหละแต่ได้จุดไหมจุด จุดกูแล่ต่างกลางมูกไว้กินรุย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 เห็นไหมกายว่ากายไม่ออก คืนก็ไม่ได้การนี่ก้าวไปในนุ่มโกระเบิดตึง มึงไม่ตายตายเพื่อกูตื่นจ้ะออกควันน่ะเนอะ นาตู้อีตายหัวหน้ามันดอกกาวทูน่าใจไหมปลอกกาวมันกาวนุ่มโกมันทูนนะแล้วมือจุดมันหน้าเดี๋ยวกูไปลงกับลูกตัดนั่นซะขอยแล้วขอยแล้วขอยแล้ว นายแก้วนายทองนี่ได้อะไรมาคุยกันมากเรื่องมากราวความฝันก็เหมือนความจริง อ้าว สริยาลูกแม่แต่อย่าร้องไห้สิลูก เด็ดแม่ขาหนูกลั้นน้ำตาไม่ได้นะ ลูกสงสารเสด็จแม่รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อลูกนะสวรรค์จะคุ้มครองคนดีแม่จะไปแล้วล่ะนะ หนูจะไปส่งเด็ดแม่นะคะแค่หน้าเมืองลูกเธออย่าติดตามแม่นะนะระวังเนื้อระวังตัวให้ดีนะคะเออแก้วและทองจะลาแล้วล่ะเออขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวรรค์คุ้มครองหม่อมแม่ขอให้หม่อมแม่ได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้าค่ะจ้าขอบใจมากเดียกไปแล้วนะโอ้ยขอให้ขอให้มีความสุขแล้วเนอะ แม่มก้อยมันมีความสุข โอ้ยพระแม่เจ้าไปแล้วคอยที่อยู่กับผู้ใดละบักทองเออ นี่มึงคิดเพื่อมั้งไงน้อง กูคิดว่าเหตุการณ์นี้นี่น่าน่าว่ามันจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังตรงกับกู มึงคิดแลกว่าป้าตั้งเมืองนู่นแหละใช้ถึงมากรอเดี๋ยวม่อแม่แค่นี้จ้อยดูนั่นตากับตาโอ้นั่นก็ไกลชิดคำพูดตาโอนคำเดียวนี่มันเสียได้ต่างประเทศ นั้นเลยเราต้องระวังมึงบอกไงเรียกเข้าใจเดียวกันนะ นี่ถ้าว่าเรื่องนี้จ้อยดูนั่นตามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังองค์ยิ่งใจยากก็ไม่ไม่ไม่ปลอดภัยกูไปตรงว่าแม่มึงบอกไงเรียกเข้าใจรู้รู้เรื่องกัน ให้น้องเมียมานี่มา ข้ามานี่ว่ายังไงแม่ผัวมานี่ เรื่องนี้มึงอย่าไปพูดให้ใครรู้คอยพอพูดไม่พูดอยู่แล้วตอนแรกคอยรู้แล้วนี่แต่คอยบอกว่านะทีหลังหนังสือพิมพ์มาลงข่าวเอง เรื่องไรเรื่องที่พุ่มพวงมันตายแล้วไม่ฉายไปฮะ งอหรือยาแม่ไป ลูกอะไร ตอนนั้นนานังใจจ้า ตอนนี้นาวเนตรพราวแสนอะไร ลูกทุกใจนักหนา ความอ่อนวอนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองชีวิตของมารดาจะขอตั้งสาริยา ตอนนั้นหรือคอยมารดาอยู่เวียงวัง ตอนนั้นน้องที่เวียงวัง แม่รักลูกลูกย่อมรู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม่นเหมือน ยามกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน แม่จากเรือนทิ้งลูกไปใจอาวรณ์ ครับพี่น้องครับการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ย่อมเกิดทุกข์ ความรักใดๆในโลกนี้จะเหนือไปกว่าความรักความผูกพันระหว่างแม่ลูกไม่มีแล้ว และการจากไปครั้งนี้มันเป็นแผนการของคนชั่วร้ายเท่านั้นเอง อนิจจาพระแม่เจ้าสะอาดมณียังไม่รู้โชคชะตาต่อไปในชีวิต ธรรมะจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมจริงหรือไม่พี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน โอกาสนี้กระผมจะขอนำมิตรรักนักชม มาสู่สำนัก ของท่านอาจารย์ตรงนี้ก็เรียกกันว่าสำนัก วัดคงคาเลียบ วันนี้ท่านอาจารย์ได้เรียกบรรดาสานุศิษย์ขึ้นมาประชุมกันโดยพร้อมหน้า มีนายโทนนายเท่งและนายหนูนุ้ย ท่านอาจารย์มีอะไรใจการสนทนาหารือบอกเล่ากล่าวสิบต่อบรรดาสานุศิษย์เหล่านี้ ครับติดตามมาความเข้าใจต่อมาครับท่าน เราตื้อกำเนิดเราเกิดมาเป็นคน หนุ่ยนาต้องคิดคนเสียงให้ตัวว่ากาตัวความเป็นคน มันอยู่ที่แง่งอนไหน ที่ปราศร้อนว่าให้ทำดีดีอย่างไรดีนอกหรือดีใน ควรระงับใจพิจารณา เพราะกาก้องคนคือผลงาน หรืออยู่ที่การเราปฏิบัติ อันกาคนคือผลงานการปฏิบัติ ต้องรู้ศีลตื้อสัตย์รู้ตัดในปัญหา รู้อะไรมีเต่าสู้รู้วิชารู้คุณค่า สร้างกุศลคนลาวลือ เดดูก็ นายโทน ตอนนี้นะนะอายุอานามของเธอก็พอเข้าใจว่าคงจะบรรลุนิติภาวะแล้วแหละลูก บัดดีนะครับหลวงพ่อ กระผมเติบโตขึ้นมาในอารามวัดคงคาเรียบตั้งแต่เล็กจนโต ผมจำความได้ว่าชีวิตของผมมีหลวงพ่อนี่แหละครับที่ให้อุปการะ ให้ความอนุเคราะห์ข้าวก้นบาทของหลวงพ่อช่วยต่อเติมชีวิตผมจนเติบโตถึงวันนี้ อืมดีและลูกที่รู้สำนึก กันนี้ตลอดไปถึงนายนุนุยก็เหมือนกันแหละครับสาธุแล้วครับ อืมผมนายนุนุยนี่อาจารย์เด้อวังนี้ไม่ใช่นุนุยแล้วแหละนุเติบแล้ว อยู่กับพ่อหลวงมาดูตลอดแล้วคิดว่าในร่างกายของผมนี่มีปลาตำมีทุกสิ่งทุกอย่างเออดีแล้วลูก รู้จักนำเอาความดีไปใช้ครับ ท่านี้นายเทงนูก็เหมือนกันแล้วลูกเออ เย็ดแอนคูดมอนิงฤาษี ไอ้ไรวะ อะไรพี่นุ้ยพี่เท่งก็ว่าไงนะไม่ทราบครับเย็ดเย็ดกูดกูดกว่างไม่ทัน เท่งก็ว่างนี้ก็มาขายพูดปันเราแล้วก็ทันจะไม่ อันแรกว่าก็คุยกับป้อมไม่รู้เรื่องเลย ไอ้พูดป่าซ่าไม่จะน่าวาไม่แต่ไอ้รู้จริง อย่าว่ามงกุฎตั้งมังกรปนันนั้นอายเขามันว่าเพื่อ ว่าไงนะพี่เท่งว่าเพื่อเท่ง เย็ดแอนคูดมอนิงฤาษี ไอ้ไรมัน อะไรอะพี่นุ้ยไม่ทราบกับ ไอ้ไรจริงๆอ๋อไอ้เนื้อมึงแหละสังคมปัจจุบันนี่ก็ต้องพัฒนานะ ไปตีไหนอย่างไรก็มีแต่แหล่งการท่องเที่ยวมึงรู้ไหมว่าการไปไหนมาไหนในปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่เดียวหรอก เพราะการคมนาคมมันสะดวกหาแล้วกูก็พอพูดกูพูดจับมันก็คุยเทงมันเรียนรามเออเอานะ เอาแล้วมันจับไปได้แต่กูกลัวว่าหมอดนี่กินรอดฉะนั้น ไอ้รู้จริงฉันไม่ว่าหรอกแต่มันพูดอะไรได้อะนี่มันเสียเวลาเพราะเราทำสิ่งใดก็ต้องทำในสิ่งที่รู้ด้วยกันเออถามกันดูดิพี่นุ้ย มึงว่าเพื่อเดียวขอเยดแอนคูดมอร์นิ่งหรือสิ แล้วแปลว่าอะไรเออมึงถามมันแลดิลูก เยดมันแปลว่าอะไรถึงเยด เยดนั่นแต่ภาษาเรานั้นก็เขาไม่ค่อยใช้กันหน่อยแต่ถ้าฝรั่งคำว่าเยดนั่นแปลว่าครับ เยดนั่นแปลว่าครับเออถูกกับน้องโทนถูกต้องครับโอ้เทงยับเข้ากัน ไม่ใช่เทงธรรมดานี่เทงลั่งยุบสภาแล้วว่า รู้ไว้เดียวกัน เออ อ๋อเยดนี่แปลว่าครับเออ กูดกูดนี่มันไล่ความไม่เธอตู้ใกล้แพงกับกูดมันกว่าไม้หนึ่งเหมือนกัน เธอมันทิพตามใกล้เหยียทิพมันกับคูด เอออันคูดคราวนี้ลักษณะก็อีกอย่างหนึ่งแล้วคำว่าคูดนี่คูดนี่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจอยู่รอด ถ้าไม่มีการคูดนั้นถือว่าอยู่ไม่รอดอยู่ไม่รอดเพื่อนว่าคูดนั้นเป็นการค่ายเกินกำไรคนคูดกับเราเลย อ๋อนี่คูดน้อยแล้วคูดยางนู่นเลย เออคูดยางอันนั้นคูดรีดนั้นคำว่าคูดรีดนั้นถ้าว่าคูดรีดประชาชนนั้นก็ถือว่าประเทศล่มจมแต่ถ้าคูดทำแป้นเข้าจักแล้วรีดเอาแป้นก้ายเศรษฐกิจเจริญอ่ามึงเลยนะเออเข้ากันนั่นควรอ้าวดังเองมันกองเลยวะ อ๋อแต่จึงคูดมึงเนี่ยคูดกูนี่มันเป็นคูดเออภาษาฝรั่งแปลว่าดี ถูกกับน้องโจนถูกต้องครับเออระดับนี้นี่ <laughs> อ๋อ yes ไอ้ได้ว่า yes and good morning หรือสี แล้วมันแปลว่าเพื่อ แปลว่าเพื่อรู้ว่ามัน morning มันแปลว่ายามเช้า หรือสีก็คือหรือสี yes good morning หรือสีก็สวัสดีครับหรือสีเออ ถูกต้องเลยครับ จากนั้นเลยพี่เท่งครับแม่พี่เท่งไปเรียนมาจากไหนพี่นุ้ยไม่ทราบเท่งยับแข็งเลยวะดิ ของก้าวกันก็เราพวกฝรั่งนี่พยายามเข้าไปคุยกับเขามั่งก็มาเมืองเราเราไหนกล้องเราเขาไหนกล้องเขาเออเพื่อกูวันนั้นกูไม่รู้กิจเพื่อนเนี่ยคุยแหลกก้อยกว่ารั่งนี่ <laughs> คุยแหลกว่ามันปลื้อนี่เขาแต่แหลกกูป้ามันถึงอาบน้ำกูแกเปลือยมันแหลกของกูก่อนแต่แหลกมันหนึ่งก็เอาแกเปลือยมันแกกันเราเล่กันดูแกตายแพ้กว่ารั่งแพ้กูว่าบ้าดิแพ้ลอย แพ้เปลือยของกูดำว่าลุยเออโต มันไปดอกเรื่องแล้วล่ะวะ อ่าน่าเลยจ้านรำการแล้ว พูดเรื่องนี้ไปเรื่องโน้นเนี่ย อะไรไม่รู้ว่าพี่เท่งอ่ะ ไรจริงๆจะลาดดิ แต่จึงเย็ดอันคูดมอนิงงั้นไอ้นู่นหนุ่ยก็มันจอบพอมีแลเด้ว่าต่างนี้มันไปตันอยู่เตี่ยมเนย มันแปลว่าสวัสดีตอนเช้าอ่าวันเย็นน่ะวันเย็นนี่พูดเพื่อเราวันเย็นเปลี่ยนแล้วแล้วแหละว่าเช้า morning วันเที่ยงอัน day วันเย็นนะเดี๋ยวตา โอ้คูดมุงมิงอ๋อมุงมิงเออ มุงมิงกันแปลวันเย็น ไม่ใช่อ่ะไอ้นั่นมันภาษาเราแล้วกูว่าแล้วว่ามันไปติดอยู่จำด้นมุงมิงงั้นแหละ แล้วแก๊งนี้รู้นี้ นี่แหละจริงแต่ไม่รู้จริงเลยมันเสียเวลาอันพอล่วงรู้ไหมแต่ว่าเด็กเต็งก็นำตรวจน้ำและคนมาในอ่านล้อเตียนใหญ่แกลวกว่าตัวกับควัน ทำไมไปหนุ่ยอ่ะก็น้ำตรวจน้ำมีมีหน้าไปออกเจ้ารำวง <laughs> แกว่าตามเอานานรู้ว่าอีจับที่แกกวาดกูอีดิ ว่าเปลืออีมีนาปุญญากำเบนะอุปชาอายุสิบห้าน้องมาเป็นสาวรำวง ใส่กระโปรงวับวับแวมแวมใหญ่แกว่าไม่ได้ได้แล้ว ปอง นี่ไอ้กล้องไม่เหลือเลยมันปัดดันเลย นี่นายโทนนายโน่นหนุ่ยนี่จานซ้อนได้มันกว้างแต่นายเถงกันออกนอกเรื่องนอกรอย <laughs> แต่อย่าไปถือครับอาจารย์ นี่อาจารย์ที่มาแล้วความสำคัญในชีวิตของสู้ลูกเออนายโทนนายโน่นหนุ่ย เรื่องอะไรล่ะครับ ตอนนี้เธออาศัยอยู่ในวัดคงคาเลียบนะก็เป็นเวลาหลายปีแล้ว คราวนี้พอสังเกตเห็นว่าเธอนั้นก็รู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะเจริญเติบโตขึ้นมาทุกวันทุกวันใช่ครับ <laughs> ก็มีคนถามผมบ่อยครั้งเลยครับอาจารย์ ถามเพื่อลูก ถามว่าไอ้โทนเองเป็นลูกใครไม่มีพ่อไม่มีแม่หรือไงที่ต้องมาเบียดเบียนข้าวก้นบาทหลวงพ่อผมโตพอที่จะออกไปหางานทำแล้วไม่จำเป็นจะต้องเอ่อมาเป็นตัวเกาะกินหลวงพ่อแต่หลวงพ่อไม่ยอมอนุญาตให้ผมไปนั่นแหละลูกเพราะมันไม่ถึงเวลา วันนี้แหละลูกพอจะได้บอกให้เธอรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนได้รู้ประวัติชีวิตหมายถึงว่าพ่อแม่ใช่ไหมครับอ่านั่นแหละลูกพี่หนุ่ย โชคดีแล้วผมจะได้รู้ทันทีว่าพ่อแม่ผมเป็นใครอยู่ที่ไหนทำไมผมจะต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ หลวงพ่อครับกรุณาบอกให้ผมได้รับทราบเถอะเออดีกัน ได้รู้จักตีว่าพ่อเราเคย คนอื่นก็มีลูกผู้ชายหนูก็แกงงัวแม่หนูตอนนั้นคุณสุชาติก็แกงงัวเลี้ยงก้นก้นตกตั้งตั้งงานเลย ใช่เขาเลี้ยงก็ได้ลูกใจก็เลยนี่พอเราเอามาตุ่มวัดเหมือนกูกินขี้บนกล้วยเดียวไอ้ปันหัวมาขี้บนกล้วยอย่างดีก็กินยาง พี่นุ้ยนี่ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่อเหมือนกันเหรอไม่รู้ครับว่าใครพ่อแม่ผม ว่ามึงไม่ตามกูรู้ พี่เท่งรู้เหรอครับรู้ใครพ่อไอ้นุ้ย เห็นไม่บอกว่ามึงไม่ตาม พอกูก็ว่านักสู้เด้อเออ ยิงไงหนูเออแล้วโด่งดังตั้งสิบสี่จังหวัดเออ นั่นมึงรู้มาจากไหนอะลูกนายเท่งผมรู้ครับเท่งค่อยค่อยค่อยพ่อแม่กู อ่าพูดเดี๋ยวก่อนจ้านี่บอกพ่อแม่นายโทนเขาไอ้เท่งมันรู้มาแต่ไหนก็ไอ้เท่งพ่อแม่กูนี่มึงเล่าสิมึงฟังให้ดีนะเออ อดีตกาลนานมาแสนนาน เวลาประมาณสี่สิบกว่าปี โด่งดังตั้งแต่ตรังไปถึงกระบี่ ถึงนครศรีสุราษฎร์ธานีก็โด่งดังมา ร้อยและพอเรา หลายครั้งเคยไปปรากฏตัว ข้าวหัวอย่างน้อยแสนงาม เคยไปตามชื่อเสียงสี่แยกคูหา ของนายบ้านรง ที่รัตภูมิก็เคยมา โด่งดังนักหนา ราคาก็หลายสตังค์ อันหนักรู้ แต่มาวันหนึ่ง ไปพบกับไอ้สิบล้อ ชื่อเสียงดังโนดังอยู่ในเมืองตรัง ชนกันที่โคกไอ้พรหม ถูกขมยักหลัง เขาหักเขาพังหมดกำลังกาย เจ้าของนำเลี้ยงเอาไว้ทุ่งนาวันหนึ่งกินยาเจอแม่วัวลาย มันกินอยู่ริมคันนา สายตาปรบสายตาชายความหมายสมัครได้เริ่มรักกัน แม่วัวตัวนั้นก็เริ่มตั้งท้อง น้ำตาไหลนองเข้ามาจากฉัน อยู่ประมาณสิบหกเดือนก็ได้ลูกเคลื่อนออกมาพลัน วันนั้นอาจารย์ผ่านเบญจบาทมา ลูกน้อยชื่อว่า หนูนุ้ย นาย มาหยัดแหม่ใจป้องจูรอดหยัดอะไรเล่า ไปด่าพ่อล้อแม่กันทำไมอาจารย์บอกแล้วว่าอย่าด่าพ่อล้อแม่ว่าเราหลงหัวหนู กูปรำควังก็นึกว่าปอหนักมวย แล้วมึงก็ไปควังมันว่าพ่อมแล้วแม่พ่อมัวไร ถ้าเรื่องมันไม่จริงเราไปสนใจไรมันอาจารย์บอกแล้วว่าคบคนชั่วคบคนพาลมันไม่ได้คิดไปในทางอื่น กูพาด ก็กูอย่าไปฟังไงดิ เสร็จแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ว่าล่วงกับต้อยก้นว่ารุงนี่ติดกี่ปีเออไม่รู้ โกรธแล้วไอ้หนุ่ยโกรธแล้ว แล้วมึงถามกูเฉยกันแล้ว ถ้านี่เอาเลยลูกนะพอหลังจากหัวลายไอ้ได้แหลมไม่รู้ชาติไง พอล่วงกับแกงแล้วอ่ะ รำคาญที่จะได้พูดเรื่องใดต้นนี่